ได้เท่าไหร่เอ่ยสามพันหรือเปล่าบอกว่าสามพันแปด โอ้สามพันเก้า mega win แหละเลิศอยู่นะจ๊ะเออได้เท่านี้ก็
คลิปนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปบ่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ใดกดเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งกดออกไป เบิ่งให้มันจบคลิป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องนำแน่เด้อ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับสมอนสีนะคะสมอนสีก็จะพาทุกคนมาเล่นสล็อตนะคะทุกคนค่ะค่าย พี จี นะคะ bet ที่สองร้อยบาทร้อยหนึ่งดีกว่านี่กันทุกคนค่ะมาดูกันสิคะว่านี่จะแตกเท่าไหร่นะคะกับสล็อตโจรปล้นธนาคารนะคะทุกคนค่ะโอ้ my god นี่ค่ะโอ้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 มาดูกันจ้าอ่ะขอไป อ่า เอ่อ auto ดีกว่าเนาะมาลองดู auto บ้างไม่เคยเล่นสักทีนะทุกคนค่ะไปค่ะมาดูกันสิคะว่าสามสิบ auto จะได้เท่าไหร่เอ่ยนะคะทุกคนคะเป็นคอนเทนต์ที่แบบอ๋อนิดนึงนะคะเพราะว่าเราเล่นบาคาร่าได้มานะจ๊ะวันนี้นะคะโอเคนะคะทุกคนค่ะมาดูกันสิคะว่าจะปัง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 หรือเปล่านะจ๊ะ โอ้นะคะสิบห้าบาท bet ร้อยหนึ่งเลยนะคะตอนนี้นะ โว้ โว้ future เลิศนะคะทุกคนค่ะช่องกลางมาอีกโอ้เลิศอยู่ได้อยู่โอ้ยทองไม่มา โอ้ my god ตู้เซฟเซอร์ ว้าว หืมถ้าเข้า scatter นี่แบบสุดเลยนะคิดว่านะ จะเข้าหรือเปล่านะคะทุกคนค่ะมาดูกันจ้า โอ้ อู้ เอ้ยกระเป๋าตังค์ เออมา มาอีกถุงเงินมาถุงเงินถุงทองมาโอ้โห scatter มาแทนนะคะโอ้โหทุกคนค่ะโอ้ save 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 นะคะทุกคนค่ะ ว้าวเลิศ โอ้ยไม่ได้แล้วแหละโอ้ โอ้ยอียะ อืมน่าจะตัวหนังสือนะคะตอนนี้นะคะโอ้โหนะฮะ อุ้ย scatter ต้องเข้าแล้วล่ะแม่เข้าไหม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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้ครั้งสุดท้ายน่าจะโบเบโอ้ my god ว้ายเข้าเสยโอ้ my god เลิศสิ free spin มาดู free spin จะมีอะไรเด่นนะคะตอนนี้นะคะทุกคนค่ะมาค่ะ โอ้คูณหนึ่งโอ้ย เออเลิศ คุณเอ้ยมันตั้งแล้วมันก็ตื้มไปคูณเรื่อยๆอ่ะ เลิศอยู่นะ แต่ทำไมวายไม่เข้าเมื่อกี้นะ โอ้ยเกลือมากแม่เออเข้ามาแล้วจ้าคูณหก คูณสามเป็นหกร้อยเออยั่ว โอ้ยหกร้อยเออมา เอ้ยเต็มหน้าคูณสี่โอ้น้อยกว่าเมื่อกี้อีกหามนี่ เหลือสามครั้ง มา เฮ้ยถุงเงินเท่าไหร่พันห้าเองอ่ะ มาอีกหน่อยเงินมา โอ้โห ครั้งสุดท้ายมาแม่ มาโยปังปังเออครั้งสุดท้ายเลิศโย เออ มาอีก เอา อะไรได้เท่าไหร่นี่ ได้เท่าไหร่เอ่ยสามพันหรือเปล่าบอกว่าสามพันแปด โอ้สามพันเก้า mega win แหละเลิศอยู่นะจ๊ะเออได้เท่านี้ก็ถือว่าเลิศอยู่ทุนหกพันได้มา ห้าพันเออเลิศเลิศถือว่าโอเคแหละได้อยู่นะคะเออใครที่อยากจะเล่นนะคะทุกคนค่ะก็สามารถสมัครได้ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนค่ะอันนี้ก็เล่นเล่นเซิร์ฟเซิร์ฟไปนิดนึงเนี่ยทุกคนค่ะเออมา เออเลิศ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเจ้าค่ะเจ้าขาทุกคนค่ะ โอ้โหเลิศนะคะหมื่นสองเยอะๆจ้ะแม่จ๋าเลิศแล้วปังแล้วนะครับพอแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า